ขอสัมปทานเหมืองแร่ เพราะฉะนั้น
รับข้าวกล่องกลับไปได้นะคะ ค่ะเชิญค่ะ
ข้อมูลที่เป็นเชิงประจักษ์เนี่ยผมยังไม่ได้ยินจากปากฝั่งของพี่น้องประชาชน
จับข้าว ข้าวกล่องตอนแรกว่าจะจับเป็นมื้อเที่ยง
เราก็ได้มาคุยกันใช่นี่คือสิ่งหนึ่งที่อยากจะตั้งข้อสังเกตและข้อคิดเห็นผ่านมานะครับสุขภาพของพี่น้องประชาชนเนี่ยสาธารณสุขอำเภอเนี่ยควรจะออกมาพูด ว่าพี่น้องประชาชนมีปัญหาอะไรบ้างช่วงที่ผ่านมา ใช่ไหมครับมีปัญหาอะไรมากครับ
ขอบพระคุณท่านอาจารย์
การกรมอย่างสาธารณสุขก็จะมีกรมก็หกปีพอดีนะครับ ซึ่ง ตั้งแต่ตั้งแต่เหมือง หยุดดำเนินการเนี่ยรัฐบาล ที่เหลือเนี่ย บอกตามตรงแล้วกันว่าเราตัดออกนะครับเหตุผลในการตัดออกก็คืออยู่ไกลเกินไป
ส่วนผมที่ที่จะมาเสริมอีกเรื่องหนึ่งเกิดเรื่อง การรับพนักงาน การรับพนักงานเนี่ย ผมขอเน้นให้ ทุกอย่างมัน ให้ balance กันนะครับ แล้วก็
ที่ผมจะพูดต่อไปนี้ก็คือเป็นผลประโยชน์ของประชาชนรอบๆเมืองนะครับเนาะ อ่าก็คือไอ้ที่ผมเสนอไปคือกองทุนหนึ่งกองทุน
และสุดท้ายนะครับฝากนะครับว่า ให้นำเรื่องของ เงิน ภาคหลวงแร่ รู้สึกงงๆกับหนังสือที่ ส่งถึงอบต.เขาทราย ให้ร่วม มารับฟังความคิดเห็น ในการ ที่บริษัท จะมีการ ขุด สระน้ำให้ลึกลง จากหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เมตรเป็นสองร้อยหกสิบเมตร
ความลึกเดิมนะครับมันขึ้นอยู่กับราคาแร่ ราคาแร่ทองคำเมื่อเมื่อสมัย หกเจ็ด ปีที่แล้วนะครับซึ่งเป็นราคาระดับหนึ่งนะครับซึ่ง ความลึกสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นความลึกที่บริษัทสามารถทำเหมืองแล้วสามารถมีกำไรนะครับถ้าเราทำลึกกว่าระดับเดิม ไปเนี่ยมันจะไม่มีกำไรเพราะฉะนั้นเราก็จะได้แค่นั้นนะครับแต่
กระทบกับชาวบ้านไหมครับ
คือคือคือเรียนอย่างนี้นะครับเรื่องการ ขุดสระ ที่มันลึกลง มากๆจำนวนสองร้อยกว่าเมตรเนี่ยนะครับมันมีผลกระทบต่อบ่อบาดาลที่มีความลึกไม่ถึงสองร้อย หกสิบกว่าเมตรแน่นอนครับในในวันข้างหน้าซึ่ง ตอนขุดใหม่ๆเนี่ยมันจะยังไม่ไม่มีปัญหาแน่นอนแต่ถ้า ภายในระยะยาวเนี่ย ยังไงก็มีผลกระทบนะครับ น้ำ บ่อบาดาลเนี่ยจะยุบลงไปจะทำให้บ่อบาดาลที่ท้องถิ่นที่ใกล้เคียงเนี่ย ไม่พอใช้ครับ เพราะว่าชั้นน้ำบาดาลเนี่ยนะครับมัน
อืม
มันไม่ได้มีแรงดัน มีเครื่องส่งมา ชั้นน้ำบาดาลเนี่ยมันจะไหลมาตามธรรมชาติถ้ามันมาเจอ กับดักหรือว่าสระดักไว้เนี่ยนะครับ บ่อบาดาลที่อยู่บริเวณโดยรอบสระเนี่ยมันก็จะต้องเกิดปัญหาแน่นอน นะครับถ้าถ้าทางผมผมคิดอย่างนี้นะครับถ้าทางบริษัทมั่นใจว่าไม่เกิดผลกระทบ
อืม
ผมก็อยากจะให้บริษัทหา หน่วยงานที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญเรื่องนี้มาการันตี หรือหรือนะครับว่าถ้ามันเกิดผลกระทบทางบริษัทเนี่ย ยินดีที่จะมา ขุดเจาะบ่อบาดาลให้ประชาชนในพื้นที่ที่ได้ได้ได้รับความเดือดร้อนได้รับผลกระทบจากการ ขุด สระของตัวเองเนี่ยลึกลงไปนะครับก็อยากจะให้ให้ให้ทางเหมืองเนี่ย
ครับ
นะครับที่มาเปิดกิจการ ทำเนี่ย
ครับ
ให้ ในเรื่องของถนนเนี่ยนะครับถ้า หลักสากลของ ของของข้อกฎหมายนะครับผมคิดว่านะครับ ไม่สามารถที่จะย้ายได้เพราะว่าถนนต่างๆที่มีอยู่ในท้องถิ่นเนี่ย โดยส่วนใหญ่นะครับมันก็ก็จะเป็นการนำงบประมาณของแผ่นดิน
อืม
มาทำ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นในเมื่อการนำงบประมาณของแผ่นดินมาทำเนี่ยถ้าตามสากลตามหลักกฎหมายมันก็จะตกเป็นของสาธารณะตกเป็นของรัฐไปโดยปริยายซึ่งเจ้าของที่ดินที่มาซื้อที่ดิน มาครอบครองเอกสารสิทธิ์ที่หลังเนี่ย ไม่มีสิทธิ์ที่จะมากล่าวอ้างว่าที่ดินนั้นเป็นของตนเองถนนนั้นเป็นของตนเอง เพราะว่าผมเคยเจอเคสนี้มาสองเคสแล้วตำบลทรายศาลสั่งนะครับให้ผู้ที่ ทำลายถนน ที่ใช้งบประมาณของอบตไปไปทำเนี่ยให้ซ่อมแซมเหมือนเดิมและมีโทษทั้งโทษจำโทษปรับด้วยครับ
ครับ
ก็คืออยากจะให้ศึกษาเรื่องนี้ให้ดีครับ
ในในส่วนของภาคประชาชนเนี่ยอ่าท่านนายกมีมีอะไรจะฝากประชาชนรอบเมืองไหมฮะ
ในในในส่วนของประชาชนนะครับผมก็อยากจะฝากประชาชนอย่าให้นึกถึงผลประโยชน์ของตัวเอง มากกว่าประโยชน์ส่วนรวม
ครับ
จากเท่าที่ผมฟังในการในเวทีนะครับบางคนเนี่ย พูดแต่หาผลประโยชน์แต่ตัวเองแต่ไม่ไม่ไม่คำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมผลกระทบต่อส่วนรวมใดๆ จะเป็นในลักษณะ นะครับอยากจะอยากจะให้ไม่มีตรงนี้ครับอยากให้มองภาพรวมอย่าให้มองเรื่องของตัวเองเป็นเป็นเรื่องใหญ่
ครับ